ไปดูที่สถานการณ์ความขัดแย้งอิสราเอลฮามาสที่ฉนวนกาซานะครับ เครื่องบินรบและรถถังของกองทัพอิสราเอลโจมตีทั่วฉนวนกาซาในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลหารือกับเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวในวันอาทิตย์ครับ ทางทำเนียบขาวระบุก่อนการหารือของทั้งสองว่าซัลลิแวนได้รับการคาดหวังว่าจะเป็นฝ่ายกดดันอิสราเอลให้มุ่งโจมตีนักรบฮามาสอย่างมีเป้าหมายชัดเจนไม่ใช่การโจมตีอย่างเต็มรูปแบบในเมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาอย่างที่เป็นอยู่ครับ อิสราเอลระดมโจมตีเมืองราฟาอย่างต่อเนื่องโดยอ้างว่าเป็นแหล่งกบดานสุดท้ายของกองกำลังกลุ่มติดอาวุธฮามาสในขณะที่เมืองราฟาเป็นแหล่งพักพิงที่เดียวที่เหลืออยู่ของชาวปาเลสไตน์จำนวนมากที่ลี้ภัยสงครามในกาซา โดยก่อนการหารือระหว่างซัลลิแวนและเนทันยาฮูในวันอาทิตย์ทางการอิสราเอลระบุว่านายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูและผู้ช่วยอาวุโสของเขาพยายามที่จะทำข้อตกลงกับซัลลิแวนเกี่ยวกับความจำเป็นในการโจมตีเมืองราฟารวมทั้งความกังวลของอิสราเอลที่พบอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มฮามาสหลายสิบแห่งใต้เมืองแห่งนี้ครับซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณชายแดนอียิปต์โดยเนทันยาฮูเคยกล่าวไว้ว่าปฏิบัติการในราฟาจะกินเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น แต่รัฐบาลกรุงวอชิงตันก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับชีวิตของชาวปาเลสไตน์ผู้พลัดถิ่นจากสงครามกาซาซึ่งพักพิงอยู่ในเมืองราฟาและพยายามเน้นถึงความจำเป็นไม่เพียงแค่การสั่งอพยพประชาชนผู้บริสุทธิ์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการทำให้แน่ใจว่ามีทางเลือกอื่นๆในแง่ของที่พักพิงของผู้ลี้ภัยที่มากพอนะครับ นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังโจมตีลึกเข้าไปในจาบาลียาทางตอนเหนือของกาซาในช่วงข้ามคืนวันอาทิตย์ทั้งที่เป็นพื้นที่ซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้กวาดล้างกลุ่มติดอาวุธไปแล้วในช่วงเริ่มต้นของความขัดแย้งระลอกนี้โดยในรอบนี้กองทัพอิสราเอลอ้างว่าปฏิบัติการในจาบาลียาเป็นไปเพื่อหยุดยั้งกลุ่มฮามาสในการกลับมาสั่งสมกำลังอีกครั้งครับ
ค่ะในวันอาทิตย์นะคะกระทรวงสาธารณสุขกาซาที่บริหารงานโดยกลุ่มฮามาสระบุว่ามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย 28 คนจากการโจมตีบ้านในนูเซรัตทางตอนกลางของฉนวนกาซาขณะที่หน่วยฉุกเฉินในกาซาก็ออกแถลงการว่าทีมกู้ภัยพบศพชาวปาเลสไตน์ 150 รายที่ถูกสังหารในช่วงไม่กี่วันมานี้และมีรายงานบ้านเรือนราว 300 หลังเสียหายจากการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลด้วยนะคะสงครามอิสราเอลฮามาสครั้งนี้เริ่มต้นจากการที่กลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลอย่างไม่ทันตั้งตัวเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตราว 1,200 คนและมีการจับตัวประกัน 253 คนไปตามการประเมินของทางอิสราเอลและการโจมตีโต้กลับของอิสราเอลในกาซาก็ทำให้ชาวปาเลสไตน์กว่า 35,386 คนเสียชีวิตอ้างอิงจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขกาซาโดยตัวเลขนี้รวมความถึงพลเรือนและนักรบฮามาสนะคะและมีการระบุด้วยว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นสตรีและเด็กค่ะสำหรับความช่วยเหลือนะคะกองทัพสหรัฐเปิดเผยในวันศุกร์ว่าความช่วยเหลือนั้นเคลื่อนตัวจากชายฝั่งของท่าเรือชั่วคราวที่กองทัพสร้างขึ้นและจะถึงในกาซาช่วงหลายสัปดาห์ข้างหน้า อีกด้านหนึ่งคณะกรรมการป้องกันประชาชนหรือ PRC ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกลุ่มฮามาสออกแถลงการณ์ค่ะว่าท่าเรือดังกล่าวของสหรัฐสร้างขึ้นเพื่อลดความรุนแรงทางการเมืองต่ออิสราเอลและว่าการมีอยู่ของทหารอิสราเอลหรือสหรัฐในพื้นที่ดังกล่าวจะถือว่าเป็นเป้าหมายการโจมตีอันชอบธรรมนะคะหลังจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากลุ่มฮามาสแสดงความกังวลเกี่ยวกับท่าเรือนี้แต่ไม่ได้มีการข่มขู่ฝ่ายใดเป็นการจำเพาะเจาะจงค่ะ